A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 59 กฎเหล็กทั้งสามท่านหมอม่อหลงดีใจไม่กี่วันไม่นานอำนาจของอาคมปีศาจก็เริ่มออกฤทธิ์ ดูเหมือนว่าในหนึ่งวันเขาจะแก่ลง1 ปีซึ่งรวดเร็วจนน่ากลัว เขารู้สึกหวาดกลัวมาก จึงคิดหาหนทางควบคุมสถานการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับร่างกาย แต่เหมือนจะไม่เป็นผล ถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกไม่นาน เขาจะต้องตายเหมือนคนแก่ธรรมดาทั่วไป ที่ค่อยๆสิ้นใจจนตาย แต่ที่เขาดีใจก็คือเวลานี้ดวงจิตของอวีจือถงกลับทรมานยิ่งกว่า ที่แท้หลังจากที่อวีจือถงเข้าสิงร่างท่านหมอม่อยิ่งนานก็ยิ่งถูกหลอมรวมเข้ากับจิตของอีกฝ่าย หลอมรวมคือการถูกบังคับให้ยึดร่าง การยึดร่างที่ถูกกระทำคือ เมื่อจิตเข้ามาสิงร่างอื่นเป็นเวลานานก็จะค่อยๆถูกจิตของเจ้าของร่างกลืนกินโดยไม่รู้ตัว และจะส่งผลให้แก่กันทั้งสองฝ่าย แต่เหตุการณ์อันน่าอนาถคือจะเหลือเพียงแค่จิตสำนึกเดียวที่คงอยู่ในที่สุด อวีจือถงเมื่อเห็นเช่นนั้นด้วยความจนใจเขาจึงต้องเป็นฝ่ายเข้ายึดร่างเสียเอง ดังนั้นที่เขาไม่ยินยอมไม่ใช่เพราะว่าเขามีคุณธรรม แต่เพราะกลัวกฎเหล็กการยึดร่าง3ข้อในตำนานของโลกแห่งเซียน ข้อแรกผู้ฝึกยุทธไม่สามารถยึดร่างของคนธรรมดาได้ ไม่เช่นนั้นร่างของผู้ถูกยึดจะแตกสลายเพราะรับการถูกยึดร่างไม่ไหว ข้อ2จะสำเร็จก็ต่อเมื่อผู้มีพลังยุทธสูงถึงจะยึดร่างผู้ที่มีพลังยุทธน้อยกว่าได้ โดยไม่ถูกอีกฝ่ายกลืนกินและยิ่งพลังยุทธห่างกันมากเท่าไรก็ยิ่งปลอดภัยที่สุด ข้อ3ตลอดชีวิตของผู้ฝึกยุทธหนึ่งคนไม่ว่าพลังยุทธจะสูงหรือต่ำก็สามารถยึดร่างได้เพียงครั้งเดียว ถ้าทำเป็นครั้งที่2จิตจะแตกสลายไปเอง กฎเหล็ก3ข้อที่ไม่ว่าจะลองกี่ครั้งก็ไม่สามารถทำลายมันลงได้ ไม่รู้ว่าจำกัดคนชั่วที่ต้องการจะยึดร่างเพื่อก่อความวุ่นวาย และคนเจ้าเล่ห์ที่ต้องการใช้วิชานี้หนีภัยมามากเท่าไหร่ นี่คือคำเตือนจากสวรรค์ต่อการกระทำที่ขัดต่อฟ้าเช่นนี้ เพื่อไม่ให้ผู้ฝึกยุทธใช้วิชานี้ทำให้สวรรค์วุ่นวายจนฟื้นคืนมาไม่ได้ ดังนั้นถ้าท่านหมอม่อคือผู้ฝึกยุทธอวีจือถงก็คงไม่หวาดกลัว และก็คงต่อสู้แย่งชิงร่างนี้กับอีกฝ่ายจนตายกันไปข้างหนึ่งทว่าท่านหมอม่อเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีพลังยุทธไม่สามารถถูกยึดร่างได้ เกรงว่าถ้าเขาทำไปได้สักครึ่งร่างนั้นก็คงแตกสลายจนสิ้น และแม้ว่าจะหาร่างใหม่ซ่อนตัวก็ไม่สามารถฝืนต่อชะตาที่ต้องหลอมรวมกันอีกครั้ง ต้องเผชิญกับความอึดอัดและยังแย่ลงไปอีก เพราะพลังยุทธของเขาจะลดลงอย่างรวดเร็วทุกครั้งที่จิตเข้าออกร่างและเสียหาย จนเข้าออกร่างไม่ได้อีกสุดท้ายจะถูกขังอยู่ในร่างและหลอมรวมเข้าด้วยกัน ทุกคนรู้ดีว่าหลังจากที่กลายเป็นดวงจิตเขาก็ไม่มีร่างที่ใช้นั่งสมาธิเพิ่มพลังได้ ดังนั้นพลังยุทธที่มีอยู่ก็จะลดลงทุกครั้งที่ใช้ และจะค่อยๆน้อยลงตามกาลเวลาเขาก็ไม่รู้ว่าจะประคองได้นานเท่าไหร่ ดังนั้นนอกจากหาผู้ฝึกยุทธที่พลังยุทธน้อยกว่าและสามารถรับการยึดร่างได้ ไม่เช่นนั้นอวีจือถงจะไม่ยอมออกจากร่างเพื่อไปเสี่ยงอีก การที่ร่างกายของอีกฝ่ายใกล้จะแตกสลายเพราะอาคมโลหิตจนทำให้จิตของตนไม่มีร่างสถิต และการต้องเผชิญกับอันตรายที่ต้องถูกจิตของอีกฝ่ายกลืนกิน ภายใต้แรงกดดันทั้งสองหลังจากที่อวีจือถงผู้กลัวตายได้คิดทบทวน เขาจึงต้องยอมทิ้งความแค้นส่วนตัวชั่วคราวและยอมร่วมมือกับท่านหมอม่ออย่างจำใจ โดยเล่าเรื่องราวทั้งหมดรวมทั้งคุณและโทษให้อีกฝ่ายฟัง หลังจากที่ท่านหมอม่อได้ฟังเริ่มแรกก็รู้สึกโกรธแต่ก็นึกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดี เขาจึงรีบได้ตั้งบัญญัติ3ประการกับอวีจือถงเพื่อให้ได้ข้อตกลง สีหน้าแห่งความกล้าหาญปรากฏขึ้นมาในทันที ข้อแรกท่านหมอม่อจะต้องทำตามวิธีของอวีจือถงเพื่อควบคุมจิตสำนึกของตนไว้ ไม่ให้หลอมรวมเข้ากับจิตของอีกฝ่ายและอวีจือถงยังสอนเคล็ดวิชาลับที่ช่วยทำให้แก่ช้าลง และทำให้มีพลังยุทธในระยะเวลาสั้นๆแก่อีกฝ่าย ข้อ 2 ท่านหมอม่อต้องหาเด็กที่มีรากวิญญาณและสามารถฝึกวิชาสันไร้สิ้นสุดได้ และถ่ายทอดวิชานี้ให้แก่เขาจากนั้นรอเวลาสุกงอม ท่านหมอม่อสามารถใช้พลังยุทธที่มีเข้ายึดร่างและเกิดใหม่อีกครั้ง ท่านหมอม่อเคยสงสัยในจุดนี้และคิดอยากจะฝึกวิชานี้ด้วยตนเอง แน่นอนว่าฝึกไม่สำเร็จหนำซ้ำยังถูกอวีจือถงหัวเราะเยาะ ถึงได้รู้ว่าคนที่ไม่มีรากวิญญาณไม่มีทางฝึกพลังยุทธได้ และเขาก็คือคนธรรมดาที่ไม่มีรากวิญญาณที่ผู้ฝึกยุทธพูดถึง ข้อสุดท้ายหลังจากที่ท่านหมอม่อยึดร่างสำเร็จและมีเวลาปรับตัวมากพอแล้ว จะต้องช่วยอีกฝ่ายตามหาร่างที่เหมาะสมพร้อมทั้งช่วยเขายึดร่าง เงื่อนไขด้านบนดูเหมือนว่าท่านหมอม่อจะค่อนข้างได้เปรียบแต่ก็ไม่มีทางเลือก ใครให้อวีจือถงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถูกหลอมจิตตรงหน้ากัน เขาตกอยู่ในฐานะเสียเปรียบ แน่นอนว่าต้องยอมเสียเปรียบเป็นธรรมดา แต่เสียเปรียบจริงหรือไม่นั้นก็มีแค่เขาเท่านั้นที่รู้ ทว่าก่อนหน้านั้นอวีจือถงเคยเสนอให้ท่านหมอม่อไปขอความช่วยเหลือที่ตระกูลเขา แต่ท่านหมอม่อที่มีประสบการณ์สูงจะยอมมอบอำนาจให้อีกฝ่ายได้อย่างไร แน่นอนว่าเขาปฏิเสธโดยทันทีสิ่งนี้ทำให้อวีจือถงเกลียดแค้นเขาเข้ากระดูกดำมาโดยตลอด เรื่องที่เกิดต่อจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องพูดอีกหลายปีก่อนท่านหมอม่อก็ยังหาผู้ที่เหมาะสมไม่ได้ จึงได้เข้าพรรคสัตทมินอย่างหมดหวังจากนั้นก็รับหานลี่เป็นศิษย์โดยบังเอิญ และถ่ายทอดวิชาสันไร้สิ้นสุดให้สิ่งเหล่านี้ไม่ต่างกับที่ท่านหมอม่อเล่าให้ฟัง จนกระทั่งหานลี่ได้เผชิญด้วยตัวเอง หลังจากที่หานลี่ฟังจบเขาก็ถอนหายใจยาวความสงสัยทั้งหมดที่มีก็คลี่คลายลง แต่เมื่อเขาเห็นอวีจือถงหยุดไม่เล่าเรื่องราวทั้งหมดต่อ สีหน้าก็เปลี่ยนและเอ่ยอย่างเยือกเย็นว่า เหมือนว่าท่านยังไม่ได้บอกข้าถึงสาเหตุที่ท่านหมอม่อตาย ไม่มีอะไรที่ต้องอธิบาย แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะท่านหมอม่อประเมินกำลังวิชาสันไร้สิ้นสุดของเจ้าต่ำไป พลังยุทธไม่แกร่งกล้าเท่าเจ้าจึงเข้ายึดร่างไม่สำเร็จ และถูกเจ้ากลืนกินแทน น้ำเสียงของอวีจือถงลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็เอ่ยความจริงออกมา ถ้าเช่นนั้นลูกแก้วสีเหลืองที่เข้ามาในร่างข้าครั้งแรกคือดวงจิตของท่านหมอม่อ ลูกแก้วสีเขียวครั้งที่สองก็คือเจ้า หานลี่พูดขึ้นอย่างเรียบๆนั่นมันตอนนั้นข้าก็คิดว่าเจ้ากับท่านหมอม่อตายไปพร้อมกันแล้ว และเพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองร่างนี้ข้าก็เลยคิดจะใช้ต่อ เขาพูดอย่างเก้ๆกังๆหึเกรงว่าจะไม่ใช่แค่นั้น แต่เป็นเพราะท่านตั้งใจวางแผนไว้ต่างหาก อวีจือถงตอนแรกที่ท่านถ่ายทอดวิชายึดร่างให้ท่านหมอม่อ เกรงว่าจะไม่ได้หวังดีเจตนาที่จะไม่พูดว่าสำเร็จหรือไม่ น่าจะเกี่ยวข้องกับความลึกล้ำของพลังยุทธ ถ้าตามแผนเดิมของท่าน คือเมื่อท่านหมอม่อใช้พลังกลืนวิญญาณทำร้ายตัวเอง และวิชาสันไร้สิ้นสุดขั้นสี่ของข้าซึ่งพลังยุทธไม่ต่างกันมาก ทันทีที่เข้ายึดร่างทั้งสองฝ่ายก็จะต่อสู้กันเองจนตายไปพร้อมกัน จากนั้นท่านก็จะได้ผลประโยชน์ไปได้โอกาสเข้าครอบครองร่างของข้ายึดร่างได้สำเร็จ ข้าทายไม่ผิดสินะท่านผู้ฝึกยุทธอวีของข้า หานลี่เอ่ยปากพูดสิ่งที่เขาคาดเดาออกมารวดเดียว หลังจากที่อวีจือถงได้ฟังก็เงียบไปชั่วครู่จากนั้นสักพักจึงถอนหายใจ เขาดูเสื่องซึมและไม่โต้แย้งใดๆ ตอนแรกที่ข้าชื่นชมเจ้าก็แค่เผลอปากออกไป แต่ตอนนี้ข้าชื่นชมเจ้าด้วยใจจริงเจ้าฉลาดมากเหนือกว่าท่านหมอจิ้งจอกหม้อคนนั้นเสียอีก เจ้าทายถูกแล้ว ทั้งหมดคือสิ่งที่ข้าวางแผนไว้ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าพรสวรรค์ในการฝึกเป็นเซียนของเจ้าจะโดดเด่นเช่นนี้ เพียงระยะเวลาสั้นๆก็สามารถฝึกวิชาสันไร้สิ้นสุดได้ถึงขั้น6ต่ำกว่าข้าเพียงหนึ่งขั้น ไม่เพียงแต่จะกลืนกินจิตของท่านหมอม่อได้อย่างง่ายๆ แม้แต่ข้าที่มีจิตผู้ฝึกยุทธบริสุทธิ์ก็ไม่ใช่คู่มือของเจ้าหนำซ้ำยังเสียจิตวิญญาณไปไม่น้อย แต่คำพูดเขากลับเปลี่ยนไปทันใดนั้นน้ำเสียงก็ฟังดูเย่อหยิ่ง ม่อจวีเหรินเป็นเพียงแค่คนธรรมดา ยังกล้าขึ้นมาเทียบเท่ากับพวกเราผู้ฝึกยุทธมานับเป็นพี่น้องอย่างเขาคู่ควรหรือ สิ่งที่ข้าทนไม่ได้คือเขากลับใช้วิธีการอันชั่วช้าทำลายวรยุทธ์ของข้า และยังคิดจะมุ่งสู่เส้นทางแห่งเซียนช่างเพ้อฝันเสียจริง อวีจือถงพูดกัดฟันกรอดดูเหมือนว่าในใจจะแค้นเคืองท่านหมอม่ออยู่นาน แต่เพิ่งจะแสดงออกมาอย่างไม่เกรงกลัวในตอนนี้ แต่เจ้าไม่เหมือนกัน เจ้ามีรากวิญญาณมาแต่เกิดพรสวรรค์เหนือมนุษย์ มาอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์มันช่างน่าเสียดาย ถ้าเจ้ายอมช่วยข้าหาร่างที่เหมาะสมและช่วยข้ายึดร่างแล้วล่ะก็ ข้าจะยอมเป็นผู้นำทางพาเจ้าไปพบผู้อาวุโสในตระกูล และให้รับเจ้าเข้าเป็นศิษย์ เจ้าคิดว่าเป็นอย่างไร